เปลี่ยนไพ่เลย
กูเชื่อ
เอามึงมามึงคุยกับกูอ่ะกูควรเปลี่ยนไหม
ไม่ควรเชื่อใจปะมีแฝดจากคีย์เวิร์ดพี่ปอน
มึงปากมึงสั่นอีกแล้วนะ
โอ้ย
ปากมึงสั่นอีกแล้วนะ
ครับผมไม่เป็นอยู่แล้ว
อ่าเติมไปเติมไป
ผมชอบเติม
มึงมั่นใจนะ
คือมัน
คิดดี คิดดีนะ
อะไร
พี่เปลี่ยนไปพี่กระจอกด้วยสิ
ยอมรับไปเลยอ่ะ
พอพี่อาร์มเปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนละ
อ่า
เออผมไม่เปลี่ยนละ พอพี่อาร์มเปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนละ
โอเค
อะไรจ๊ะ
ไอสัตว์สมองกลับกันหมดเลยไอ้เหี้ยกูงงไปหมดเลย เอาหนึ่ง
สองสามเอ้ย
สองสาม ยินดีต้อนรับสู่รายการ
ทำเป็นเล่น
ตอนนี้เราอยู่กับเกมไพ่ตอแหล
ไพ่ตอแหล
ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูไพ่ตอแหลนะครับก็กติกามันก็ง่ายๆนิดเดียวเองก็คือคนที่ได้ไพ่ต่ำสุดเนี่ยก็จะ
โดนลงโทษ
โดนลงโทษอ
อ่า
yes
่าซึ่งไพ่ที่ต่ำที่สุดของเราในวันนี้เนี่ยเอดดอกจิกอ่าส่วนไพ่ที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือ
คิงโพดำ
คิงโพดำนะครับอ่า
yes
และวันนี้เราก็กลับมาเล่นแบบคลาสสิก
เออคือเราหาผู้แพ้คนเดียว
เออ ใช่
บทลงโทษวันนี้ของเราสุดคลาสสิกของเรา
ก็คลาสสิกเหมือนกัน
เออ
ก็คือน้ำ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยถ้วยให
หวย
เออเก๊กฮวย
ญ่ๆ
พิเศษเลยใส่โซดาอะไรแบบ
เออ
หวยมีฟองเออ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยมีฟองเฮ้ยยังไม่ได้นักสมาชิกใหม่เลย
ฟอง
เฮ้ยสมาชิกใหม่ของเรานะครับก็น้องพี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ อยู่ทีมเราอยู่ทีมเราช่วยเราทำงานกันอยู่นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเกมแรกกันเลย
Yeah
ไปเลย
มา
อ่า
โหยผมบอกเลยว่าเกมนี้นะยากมากที่จะหาคนที่จะแบบต่ำที่สุด เพราะว่าไพ่อะไพ่ที่ผมเห็นอะลายแบบลายหลายคนเลย
ยากยากตรงไหน
ไม่ยิ้มอะไรอ่ะไม่ยิ้ม
ยิ้มอะไรอะ อ๋อโอเค
แต่คนตาส่งยิ้มนะตอนนี้
เออ
อ่ะเชิญพูดหน่อยครับ
หืมดิวมึงไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเชื่อใจว่าเชื่อเชื่อใจว่าเชื่อใจว่า
เชื่อเชื่ออยู่แล้วเชื่ออยู่แล้วเด็กใหม่
เออ เออไม่เคยหลอกกูไม่เคยหลอกใคร
เออ
อ่าต่อไป
แต่แต่ว่าผมรู้สึกว่าทีควรเปลี่ยนจริง
มีคนโกหก
อืม
มีคนโกหกกูไม่เชื่อมึง
อ่ะ ปอนช่วยวิเคราะห์จากทางฝั่งนี้หน่อยสิ
<laughs> กูไม่เชื่อมึง
ผมบอกไปแล้วว่าที่ผมเห็นตรงเนี้ยไม่ต้องมีใครเปลี่ยนเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่เพราะที่เห็นคือแม่งสูงอาจจะเป็นผมที่โดนก็ได้
ๆเอ้ย อื
โอ้ย
ม
อ่ะ
ว้าย
เราเริ่มที่ใครก่อนดี
เอาไงดีวะ
อ่าหน่อยออกครับแบบ
อ่ะ
น้อยออก
ออก
เอาไปยิงฉุบครับผม
ออกออกสอง
ขอยิงชุบเอายิงชุบชุบ
คนแพ้
เริ่มก่อนเลยครับ
เริ่มก่อนผมไม่เปลี่ยน
ผมก็ไม่เปลี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เขาเติม
ให้ให้ให้เขาเติมก่อนดิ
อ๋อ
ให้เขาเติมก่อนดิให้เขาเติมก่อน
ผมขอโทษผมขอโทษผมข้ามไป
เติม
เอ อันนี้มันมีอะไรนะเอ่อ
อย่าเทน้อยๆมันเหมือนคนฉี่พี่ แต่เทเทเลย
อ่า
เออจะได้แบบง่ายๆสบายๆใช่
เป็นกำลังใจ อ่ะ
ยังไงครับ
ผมไม่เปลี่ยนผมมั่นใจเอาเท่าไหนดีครับ
แล้วแต่เลย
เอาสักสอง
แล้วแต่เลย
อ่า
หรือไอ้แก้วนี้สองไอ้ขวดนี้สองลิตรนะเออผมมั่นใจว่ายังไงผมก็รอด
ไอ้
เฮ้ยจริงว่า
ยังไงผมก็รอดเอาไปเลยนม
มันเหมือนมันจะเหลื่อมๆมาหากูไงไม่รู้อะ
แต่พี่บอลเชื่อใจผมป่ะ
มันไม่มีใครเปลี่ยนก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนดิวะ
ใช่ครับเกมแรกมันจะแฟล
เออ
เฟล
อะไรแฟล
แฟลอะไรนะ
อะไร
เฟล
แพล
แฟลเออ
เออ
ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตร
เฮ้ย
หนึ่งลิตรนี้จะอยู่ที่ใคร
มา
สามสองหนึ่ง
ฮึบ
โอ้
โอ้
เชื่อกูเปล่า
ย
ช่ำ
เชื่อใจกูยัง
เอ
ช่ำ
อ
กูพูดความจริงทั้งสองคนเลย
อ้าวน้องเทจัดไปหนึ่งลิตร ถึงไหนแล้ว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 
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
เดี๋ยวอย่ายอมแพ้
ยอมแพ
ยอมแพ้อย่ายอม้แพ้
เอ
เอ้ หมดแล้วไปเกมที่สองกันเล
ไปเกมที่สอง
ย
ดิวดวงทำด้วยอะไรวะ
นำโชคดีจริง
เชี่ย
เออ
มึงไม่ได้กินแล้วดิว
เออวันนี้มึงไม่ต้องกินหรอกจริง
เออวันนี้ไม่ได้กินหรอกดิว
สามสองหนึ่ง
เจอแฟนอีกแล้ว
จะแฝงก็เหรอ
เออเจอแฟนอีกแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วเหรอ
พี่บอลมีอะไรอยากอยากบอกผมปะ
ไม่ต้องเปลี่ยนจริง
เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดความจริงแล้วนะเชื่อใจผมปะ
เออผมก็พูดความจริง
แต่ก็นั่นแหละมันอยู่มันอยู่ที่มีนิ่งว่า
ผมมึงพูดละ ให้เปลี่ยนปะ ให้ให้เปลี่ยนปะ
ฮะ
เปลี่ยนเถอะ
ไอ้สัสไอ้เหี้ยกูเชื่อใครได้บ้างวะไอ้เหี้ย
มันอยู่ที่มีนิ่งว่าคุณจะเชื่อเขาหรือเชื่อเขาคนนึงบอกไม่ต้องเปลี่ยนคนนึงบอกเปลี่ยน
อ่า ไอ้เหี้ยมึงสัจจะแม่งไม่มีในหมู่โจรไอ้
เปลี่ยนเถอะ
เอ
ทีตัวตัดสินละ
อ
ไม่ต้องเปลี่ยน
งั้นกูไม่เชื่อมึง
เอาแล้วแต่
เอ อ
เมื่อกี้คุณบอกว่านะเจอเจอแฝดเฮ้ยผมแฝดกับคุณนะดิทั้งนั้นนะ
เฮ้ย
เพราะในนี้ที่ผมเห็นคือผมไม่แฝด
ไม่มีใครแฝงเลยวะ
อ่ะก็ควรรู้ว่าว่าตัวเองต้องเปลี่ยนอะถ้างั้น
เอ
เ
อ่า
อ
ออ
อ่าอ่าอ่า
คุณ
ถ้าคิดว่า
คุณเห็นผมเยอะแค่ไหนล่ะ
ก็เยอะกว่าเขาอะ
โอ้คิดว่าผมเชื่อเหรอโอ้คิดว่าผมเชื่อเหรอ
เอาก็ลองดู
ก็เยอะกว่าเขาแค่นั้นเองเออ
เออก็ลองดู
ไม่ต้องเปลี่ยนอย่าไปหลงกลพี่
ผมมีสิทธิ์เลือก
เออ
ที่จะ
ที่จะให้ใครเริ่มก่อนก็ได้
อ่า
พี่เริ่มก่อน
ยังไม่จบ
ยังไม่หมด
ไม่จบ
เลย
เวลาเลย รีบจังเลย
เอาหมดเวลา
เห็นไหม
เนี่ย
แล้ว
คิดมาแล้ว
อ๋อคุณ คุณจับเวลาไว้แล้วคุณจับเวลาไว้แล้วโอ
คิดมาแล้ว โน
เอาเอาความจริงเนอะเอาความจริง
เค
อะไรนะ
เอาความจริงจับเวลาก็
เอาความจริงคืออะไรวะ
แบบเมื่อกี้แบบว่าคิดไปแล้วใช่ไหมว่ากีริกระดิ่งต้องดัง
มึงมาจริงจังอะไรเนี่ย
พี่ป่าไอ้เอ้ย
กูกูกูพูดไปงั้นแหละ
มันก็พูดไปเรื่อยอ่ะเอาให้
ไปไป
พี่ปอนเริ่มก่อนวนซ้าย
อ่าปัง
อ่า
มาพี่ปอน
ก็ผมบอกแล้วว่าแฝด
ไม่เปลี่ยนเว้ย
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหรอ
เอาดิเอา
อะไร ไม่เปลี่ยนก็เติมนี่
เราเอางงอะไร
อ๋อเออใช่
งงอะไรอ่ะทำหน้างงใส่ด้วยทำไมอ่ะ
เนี่ย
เก๊กรอเฉยเลยกูละงง
กู เมื่อกี้ หน้ามันแบบนี่กูต้องกินเหรอ
ดูจากทรงแล้วก็บอกตั้งแต่เริ่มแล้วว่าไม่ต้องเปลี่ยน
น้องเปลี่ยน
เออเปลี่ยนทำไมอ่ะ
นั่นแน่
เกมมันเล่นง่ายๆโอ้โหอย่าไปคิดเยอะ
เออ โอ้ยพอพอแล้วไอ้สัตว์เติมเพี้ยแล้วนะ
อ่ะพยายาม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่เปลี่ยน
เอ้ยเก่าอีกแล้วเนี่ย
ไม่ห่วงตัวเองโดนเลยใช่ไหม
เออ
มันจะเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เออมันจะเหมือน
เอ้าอะไรนะ อะไรนะเดี๋ยว
มันจะเหมือนเดิมไหมดิ
ไม่หมายถึงว่าจะไม่มีใครเปลี่ยนเลยเหรอ
พูดอะไร
เออ
เฮ้ยผมต้องเปลี่ยนดีกว่า
พี่เปลี่ยนไงพี่เปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยพี่เปลี่ยนเหรอ
เฮ้ย
เออ
โอเค
ไอ้ไอ้อะคือ
พี่เปลี่ยนไงพี่เปลี่ยน
คุณพูดออกมาแล้วคุณก็ต้องเปลี่ยน
ไอ้อะ ผมผมเปลี่ยนเอง
ไม่แต่เมื่อกี้กูบอกว่ามึงไม่ต้องเปลี่ยนนะแต่มึงบอกบอกเองว่ามึงจะเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนดีกว่า
อ่
อ่า
ก็บ้านเดิม
าแล้วแต่
โอเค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 
ก็เดิม
แล้วแต่
เปิดเลยสามสองหนึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
อ่า
ใช้พิธี
สุดบอก รออะไรวะไอพี
ไอ้เหี้ย
บอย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 
ไว้ไว้ไว้เติมหน่อยเติมหน่อย
ครึ่งทางเอง
ตอนนี้ตอนนี้หมดหมดแล้วโอเคเปิดไพ่นะครับ
สามสองหนึ่งฮึบ
สองหนึ่ง
ภาพเดียบ
โอ
โอ้โห
้
กูต่ำสุด
ย
โอ
เลย
้
กูเลย
ไอ้เหี้ยมันมาช่วยชีวิตกูไว้
อยากรู้ใบแรกว่ะ
เอาเลย
โอ้ยเหี้ย
กูกูบอกแล้วกูบอกแล้วนะ
บอกแล้วเหมือนกัน
กูบอกแล้ว
บอกแล้วเหมือนกันบอกแล้วเหมือนกัน
ไม่พี่อาร์มบอกพี่อาร์มบอก มันไกลยังวะ อะไรหมดแล้ว
เออเอา
เออ
โอเคไปเกมที่สามกันเล
มา
ไปเลยไปเลย
ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าลังเลเลย
เฮ้ยดิวมึงกลับบ้านไปก็ได้นะไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงไม่ไม่ได้แดกอะไรแล้วมั้งวันเนี้ย
มึงกลับบ้านไปเถอะ
ปล่อยเล่นกันสี่คนพอ
กูเห็น เอ้ยผมเห็นมึงท้อเลย
เออ แต่กูไม่น่าจะหยิบใบนั้นใบแรกไอ้เหี้ยอ้าว
ตั้งแต่ครับผมแม่งต่ำทุกคนเลย
เฮ้ยสูสี
เออ
ไอ้เหี้ยปากมึงกระตุกไอ้สัตว์
อะไรมึงเป็นไรอ่ะ
ผมบอกสูสีดิว
แล้วบอกสูสีแล้วก็ ไอ้เหี้ยเอาเนียนหน่อยดิ
อะไร
เอาพี่อาร์มมึงอยากได้ใบนั้นเลย
เออ
จริงๆ
แต่กูไม่อยากได้
ที่สูงที่สุดเท่าที่ผมเห็นยกเว้นไอ้ดิวนะ
เอาเอาเท่าที่ผมเห็นนะห้าเราก็ลงไปข้างล่าง
ถูกต้อง
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่
แล้วผมก็ต่ำกว่าห้าด้วยเลย
ใช่
ถูกต้อง
อ๋อ
ห้าแล้วลงไปข้างล่างหมดเลย
และ react ตอนแรกคือตอแหลใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าลังเลเลย
แต่ว่าบอกแข่งแข่งแข่งกันสองคน
เอาไงดีวะ
ทำไมอะไร
เราแข่งเราแข่งกันสองคน
ถ้ามันตัดทั้งคู่ก็เปลี่ยนทั้งคู่ปะ
เออก็แค่เปลี่ยน
ก็แค่นั้น
ก็แค่เปลี่ยน
วัดใจว่าวัดใจว่าจะเปลี่ยนคู่
อ่ะพี่จะเริ่มก่อนหรือว่าจะให้ใครเริ่มก่อน
ผมเริ่มก่อนเลยก็ได้
วนไหนวน
บนขวาบนขวามือผม
วนขวาโอเค
วนเอากู
ก็เนี่ยเนี่ยก็บอกเลยไอ้เหี้ย
อ๋อกูโอเค
วัดกันให้รู้ไปเลย
แต่ผมขอได้ไหมเกมนี้ยังไม่ต้องเปิดได้ไหม
โอเค
เออมึงมึงจะเปลี่ยนหรือมึงจะยังไง
ผมว่าผมเปลี่ยนดีกว่า
อ่า
อ่าผมเชื่อใจ
แต่ยังไม่ต้องเปิดนะ
อ่าเก็บไว้นะเก็บไว้นะ
อืมมึงว่ากูสูงกว่าเขาไหม ไม่ ไม่เลยใช่ไหม
เชื่อใจวะ
กูเชื่อใจตัวเองนะโอเค
อ่าเก็บไว้เนี่ยนะเก็บไว้นี่นะอ่าปอน
พี่สูงสุดเท่าที่ผมเห็นมาพี่จะกลัวอะไร
ไม่ได้กลัว
อ๋อก็ต้อง
เอา
ไม่ได้กลัว
อย่าปากสั่นดิ
เพราะผมพูดความจริงมาตั้งแต่แรกแล้วไง
อ๋อโอเค
เอาก็พูดความจริงแล้วคุณจะเอายังไงกับตัวเองกันตอนนี้
ก็ไม่เปลี่ยน
เ
เออดีแล้ว
เออเอาเติมเติม
ออ
เดี๋ยวไม่มีใครได้กินอะไรหรอก
ไม่เปลี่ยนก็ต้องเติม ก็คือเติมกว่าเดียวกะเอาคุ้มเหมือนกันนะ
จริงกะจะไม่ให้กูกลับบ้านเลยดิ
ผมไม่เปลี่ยนนะพี่
เอาโอเคโอเค
ไอ้พอมึงเห็นว่ามึงลอยลำแล้วมึงก็เอาใหญ่
มึงไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
อุ้ยอยากกินจังเลยโอเค
เปลี่ยนครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบิวคนอื่นให้เปลี่ยนตั้งนาน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันเสียวไงว่าแบบ
ไปออกทางกระจอกแล้วงั้นนะ งง
หยิบขึ้นมาแล้วชูก่อนนะ
ชูก่อนนะชูนะ
ครับผม
นะฮะ
สามสองหนึ่งฮึบ
สองหนึ่ง โอ้
อุ้ยเฮีย
ยทีที
มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยมือกู
กูว่ากูว่ากูไปแล้ว
กูนี่แหละ
ไม่กู
ไม่
โอ้ย
กูนี่แหละ
ไม่
กูแน่
กูแน่ สามสองหนึ่งฮึบ
สามมึง หลอกกู ไอ้เหี้ย การนี้กูหลอกกูไม่ได้บอกให้เปลี่ยนจริงเนี่ยแล้วแล้วแล้วมึงกับแฟนกับพี่ปอนแล้วนะ
รอบนี้รอบนี้ รอบนี้น้อยหน่อยเท่าไหร่นะอีกนิดใกล้หมดแล้วเองเอ
นะ
อ
สบายสบาย
นี่ไงมีแฝดกับพี่ปอนเลยแต่แค่ดองต่ำกว่าแค่นั้นเอง
เออห้าร้อยมิลห้าร้อยมิล
หมดแล้ว
โอเค
เอ๊
ไปครับเกมที่สี่
ไปเกมที่สี่กันเลยเอาของที่สับ ไอ้
ไอ้เหี้ยดิวมึงทำดวงได้ทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่อันนี้คือล้างแล้วนะ
ล้างแล้วนะ
ล้างแล้วเหรอ
อ่ะถ้าถ้าในมุมมองผมนะต่ำสุดคือห้า
เลยอ่ะ
หมดลมเล่นเหดีดิว
ผมแต่ผมผมเห็นว่ามีแฝดมีแฝดอยู่คู่หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่าเราเห็นตรงกัน
เออ
ว่าเราเห็นตรงกัน
อ่ะคุณคุณผู้เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ผู้ตัดสินแล้ว เออมึงยืนอยู่กลางจักรวาลแล้ว
ต้องตัดสินแล้ว
ไม่แ
อะ
เออ
ล้วจะบอกความจริงกันทำไมวะทำไมไม่รอเขาอะ
เอา
ตอนเนี้ยสองคนเนี้ยเปลี่ยนแน่นอนในคาดเดานะ
อ่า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 
สองคนนี้เปลี่ยน
อ่า
แล้วที่เหลือจะเป็นพี่สองคนที่จะต้องเปลี่ยนเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่รู้อนาคตเราว่าจะรอดหรือไม่รอด
อ่าโคตรเหี้ยเลยวะ
ไอ้เอ้ย
งงปะ
อ่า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 คือคือดิวกันถือว่าคือเขาต้องเปลี่ยนแน่ๆแหละแต่ว่าไพ่จะออกมาเป็นอะไรไม่รู้เพราะเขาต้องคว่ำอยู่อยู่
งงปะ ใช่
อ่า
แล้วอ่า
อ่ะ
เออ
ทีให้ใครเริ่มก่อน
ให้พี่บนไอ้ดิว
คือเราก็ไม่รู้นะว่าในเนี้ยมันจะเป็นเลขอะไรพี่ก็ลองเสี่ยงดู
เออ
ไม่เปลี่ยน
อ่าโอเค
ไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
เอ้ย
เอ้ย
เปลี่ยนเดี๋ยวก็ได้กินก็โอ้โห มาพี่อาม
อ่ะไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
เอ้ยเราอยู่แล้วดิโอ้
เออไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
มันเหมือนไม่มีใครให้ข้อมูลกูเลย
เขาบอกว่าเราเป็นแฝดกัน
เออ
ไอ้เหี้ย
และเขาบอกตามสุดคือห้าซึ่งมันก็คือ
หมดบอก ใช่ไหม
ไม่เอางี้มึงประเมินจากของพี่ปอนครับ
ก็หมดบอกนะ
ไอ้เมื่อกี้ใครใครแล้วนะ
อ่ะตาตา
แล้ว
ผมใช่ไหม
พีตาพีเติม
ผมไม่เปลี่ยนผมเชื่อใจ
อ่า
มาเติมมา
ผมเชื่อใจ
ใช่
เติม
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผมเชื่อ ผมเชื่อใจหัวหน้าผม
เต็มคอเลยเพื่อน
เอาได้
โอ้ยเอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวฝามันร่วงไอ้สัส
เฮ้ยพอพอพอ
โอ้โห
เดี๋ยวฝามันร่วงจับเลย
มึง
พี่ตีอยากอยากกินเท่าไหร่
อะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไร
อ๋อหมดบอก ได้เลยดิว กูเชื่อใจมึงดิว
โอ้โห
โอ
ไอ้เหี้ย
้
นี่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 
อะไรนะอะไรนะ
ทำเพื่อตัวคุณเอง
ทำ ทำเพื่อตัวเอง
โอเคมาได้เวลาเปิดแล้วล่ะ
มา
โอเค
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งฮึบโอ้โห โอ้รอเวลานี้มานานแล้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทุกคนแม่งแบบพร้อมใจกันแบบว่าไอ้เหี้ยนี่สูงสุด
ว แต่ถ้าสมมติว่าทีเปลี่ยนนะ
มีเซตเอเปล่า
โอ้ยยังก็ยังรอดเนี่ยถ้าเปลี่ยนอีกใบ
จะรอด
ไอ้เฮียก็ยังรอดอยู่
จับใบท้าย
โอเค
เออก็ยังรอดมึงดู
กูแบบยังไงแม่งกระโดด
เออกูโดน
ทำเพื่อตัวคุณเอง
ทำเพื่อตัวคุณเอง
ไอ้สัส
ต้องงั้น เดี๋ยวมันแน่นเดี๋ยวมันแน่น
เดี๋ยวมันแน่นเดี๋ยวมันแน่นมันต้องระบายออกมาก่อน
เออใช่
อืม
หมดแล้วเหรอโอเค
ไปเกมสุดท้าย
ไปเกมสุดท้ายกันเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดิวอันเนี้ยมึงออกเกมไปเถอะไอ้สัตว์
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ มึงออกจากเกมไปเลย
ที่ผมเห็นเนี่ยมีแฝด
กูเบื่อแฝดมากเลย
ท้อท้อใจเลยตอนเนี้ย
ดิว บอกบอกทีหน่อยว่าเปลี่ยนไพ่เลย
รู้ตัว กูเออกูควรเปลี่ยนกู
เปลี่ยนให้เลย
กูเชื่อไอ้เหี้ยกูเห็นทุกใบแล้วกูแบบผมเห็นสภาพทุกใบผมก็พร้อมเปลี่ยนแล้ว
ผมว่า
อ่ะ
ผมไม่เปลี่ยน
มึงลอยทำเลยไอ้เหี้ย
ถามกูเองเนี่ยกูกูถามกูเนี่ยข้อมูลกูเนี่ย
อ่ะแล้วแล้วแล้วดิวว่าพี่ควรเปลี่ยนไหม
พี่ไม่ควร
อ่ะมึงมามึงคุยกับกูอะกูควรเปลี่ยนไหม
ไม่ควรเชื่อใจปะมีแฝดจากคีย์เวิร์ดพี่ปอน
มึงปากมึงสั่นอีกแล้วนะ
โอ้ย
ปากมึงสั่นอีกแล้วนะ
เชื่อใจกู
ไอ้ดิว
ผมโอเคมันพูดจริงทุกอย่าง
ที่นี่มีแฝดจริงไหม
ที่นี่ไม่มีแฟน
โอเค
อ้าว
กูเชื่อมึง
มึงต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเขาเปลี่ยนมึงอาจจะต่ำสุด
อ่ะเริ่มมีใคร
อ่ะเริ่มจากใคร
เริ่มที่พี่ว่าทางผมหรือที่พี่ทีอ่ะพี่ปอนว่าไง
เปลี่ยนครับ
อุ้ย ครับผมไม่เป็นอยู่แล้ว
อ่าต่อไปต่อไป
ผมชอบเติม
มึงมั่นใจนะ
คือมัน
คิดดี คิดดีนะ
อะไร
มึงมั่นใจนะ
คิดดีนะเติมเติมแล้วเติมแล้วคุณคุณตัดสินใจไปแล้ว
อยากกินเท่าไหร่ก็เติม
หกร้อยอ่ะไม่คือ
คนเดียวหกร้อยเลยเหรอ พี่เปลี่ยนไปพี่กระจอกด้วยสิ
ยอมรับไปเลยอ่ะ
อ่ะ
พอพี่อาร์มเปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนละ
อ่า
เออผมไม่เปลี่ยนละ พอพี่อาร์มเปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนละ
โอเค
อะไรจ๊ะ
ไอสัตว์สมองกลับกันหมดเลยไอ้เหี้ยกูงงไปหมดเลย
เอาเอาไง
หมดเนี่ย กูไอ้เหี้ยเลยเอาเอายังไงเมื่อกี้ไม่เปลี่ยนอ๋อเหลือพี่คนเดียวโชว์ก่อนได้ไหมหรือว่า
ไม่เปลี่ยน อ่ะ โชว์อ่ะโชว์กันสามสองหนึ่งฮึบ โอ้ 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 ย
เอาหนึ่ง
สองสาม
สองสาม
เอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ยังไง
ความกระจอกเป็นเหตุพี่
พี่พี่อาร์มลองเปิดพี่อาร์มลองเปิดพี่อาร์ม
ความกระจอกเป็นเหตุ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหแฝดจริงๆด้วย
เนี่ย กูบอกแล้วแฟด
กูงงแบบงงสัสสัสสมองกลับกันไปหมดไอ้เหี้ยนี่ควรเปลี่ยนไอ้เหี้ยนี่ไม่ไม่เปลี่ยนเลย
ชนครับพี่น้อง
เย้
โอเค เอาละครับก็จบกันไปแล้วครับกับไพ่ตอแหล อ่าถ้าใครชอบเกมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe
subscribe ช่องสุขุมมิตรเอาไว้นะครับคลิปแบบนี้นะครับเราจะลงทุกๆวันศุกร์หนึ่งทุ่มนะครับเออวันไหนไม่ได้ลงคือตัดไม่ทันเออแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเออแล้วเราก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆที่จะเป็น short clip อ่าวิดีโอสั้นๆสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกันทั้ง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ YouTube Short นะครับอ่าก็ไปติดตามกันได้พิมพ์เลยสุขุมมิตรภาษาไทยภาษาอังกฤษเจอหมดคลิปหน้าจะเป็นไรแล้วเจอกัน